สวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวแต่งหน้าไปช้อปปิ้งวันนี้นะคะวันนี้ก็ไปช้อปปิ้งพร้อมๆกับความเงียบเหงานะคะเพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดและคนก็ไม่ค่อยออกจากไหนแม้แต่ปากซอยก็ยังไม่ค่อยมีโควิดตอนนี้ถ้าเราไปเที่ยวไปช้อปปิ้งก็เหมือนเราไปคนเดียวแต่เราต้องระวังนะคะตอนนี้เพราะว่าโรคมันระบาดมากนะคะ คือ ต้องเที่ยวอย่างมีสติต้องช้อปปิ้งอย่างมีสติอะค่ะ คุณจะไปลองเสื้อผ้าทุกตัวในห้าง มันบ่ได้นะคะได้ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า ก็คือช่วงนี้จริงๆคือ ก็ไม่ควรช้อปปิ้งด้วยนะเสื้อผ้าเพราะว่ามันจับต่างคนต่างจับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ใครไปลองมั่งอะไรประมาณนี้เพราะว่าไทม์ไลน์คนติดบางคนนะ ก็มีเขาก็ไปเดินห้างนะ แต่ว่าบางที่เขาอาจจะปกปิดหรือว่าอาจจะไม่แจ้งข้อมูลให้ครบ และบางที่ก็คือแจ้งแต่แจ้งไม่หมด ฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวไปช้อปปิ้งเราก็ต้องช้อปปิ้งอย่างมีสติต้องระมัดระวังตัวเอง เพราะตอนนี้ก็เอาจริงนะคนสงสารคนขายของในห้างมากเลย นะคะ รองพื้นก็มือเกลี่ยอย่างนี้แล้วค่ะไวดีบางคนจะเอาพักก็แล้วแต่นะแล้วแต่ถนัดอันนี้ ตกกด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 นะคะ แล้วก็แค่นี้พอสวยแล้วเบาๆซอฟๆนะคะ shading highlight ก็รูดแก้มปัดแก้มค่ะเอาหน้าเรียวนะคะ ลูก shading หน้าเก็บกรอบหน้านะคะ นะคะแล้วก็เราลงมาลงไฮไลท์นะคะไฮไลท์ก็ไม่มีไฮไลท์ก็ใช้รองพื้นก็ได้รองพื้นเบอร์ขาวเอาวันนี้ใช้รองพื้นเบอร์ขาวๆให้ดูนะคะ จะใช้รองพื้นเบอร์สีขาวที่ใช้เบอร์1เลยนะคะ แต่ถ้าคนผิวคล้ำได้ใช้เบอร์1ก็จะดี อันนี้จะใช้เบอร์1ให้ดูนะคะ วันนี้ใช้รองพื้น เบอร์1นะคะ ก็ใช้เบอร์รองพื้นเบอร์1แทนไฮไลท์นะคะ ก็ใช้ได้นะ เห็นไหม ก็ใช้นี่กดนะคะ เห็นไหมจมูกโด่งเลยมา คือมันใช้แทนกันได้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฮไลท์ทุกอย่าง เห็นไหมใต้ตาเราก็ bright อยู่เห็นไหม กดก็คือไม่ต้องให้กดให้มันเกลี้ยงมากกดคือมันเบาๆพอให้มันเหลืออยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ แก้มใช่ไหมวันนี้อยากได้แก้มอมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็ใช้เลยนะคะลิปสติกนะฮะ ลิปสติกก็ทาได้นะคะ แล้วก็เอามือเกลี่ยๆนะคะ เกลี่ยเพื่อไม่ให้มันจะเป็นไม่ให้มันเป็นก้อนให้มันเป็นกลุ่ม เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมแก้มแล้วก็ชมพูชมพูเลยละ ส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเลยเห็นไหมเสร็จแล้วแล้วก็มาลงแป้งได้ กดกดกดไป กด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  แก้มก็ยังออกชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่นะคะ เห็นไหมจบก็สวยแล้วนะ จริงก็โฉบใช้ได้แล้วแล้วเนี่ยเขียนคิ้วหน่อยก็สวยแล้ว เราก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ ค่อยวาดโครงก่อนนะคะ แล้วก็เขียนได้แล้วแล้วก็ระบายนะคะ เสร็จก็ใช้แปรงปัดนิดๆนะคะ เทรนเขียนคิ้วก็จะไม่ได้เขียนขอบคมอะไรมากมายช่วงนี้ก็จะเบาๆซอฟๆถ้ารู้สึกว่ามันหนักไปอยากเบาก็คือเอา เนี่ยจิ้มแล้วก็ จิ้มที่ อายแชโดว์ก็ได้ค่ะ สีน้ำตาลแล้วก็สีส้มก็ได้แล้วแต่ถ้าชอบจะชอบความอ่อนมากๆก็คือสีส้มแต่ชอบความ ก็สีน้ำตาลถ้ามันเข้มหน่อยก็สีน้ำตาลนะคะแล้วคนชอบ คิ้วตอนนี้คือเขียนยังไงก็ได้ เทรนด์มันมาอย่างนี้ เขาปกติคิ้วจะเขียนเข้มกลางจางอ่อนแต่นี่คิ้วเขาจะไม่ให้เป็นเส้นให้มันเห็นเป็นเส้นนะคะเวลาจะเขียนให้เป็นเส้นก็คือต้องใช้ดินสอที่แหลมมากๆมันจะถึงเป็นเส้นเล็กสวยละมุนค่ะ เวลาเขียนเป็นเส้นคือเราก็จะเขียนแบบหนามากไม่ได้ถ้าเขียนหนามากเราเขียนลายเส้นไปมันก็จะมองไม่เห็นนะคะเสร็จแล้วเราก็มาเขียนคิ้วแล้วก็ ต่อไปแล้ว ทาตา สีส้มสีแดงสีชมพูอ่อนกับส้มอ่อนนะคะรวมกันเลย ทาไปเลยทั้งเบ้าตาเลยนะจ๊ะ ส้มอ่อนนะคะส้มอ่อนกับชมพูอ่อน ทาไปเถอะไม่ต้องกลัวเข้มเข้มก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็มาใช้สีอะไรดีสีส้มเข้มกับชมพูเข้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดมาที่ ปัดแค่ครึ่งตามานะคะเลยครึ่งตานิดนึงก็ได้ ปัดมาที่สุดแล้วก็ตวัดเข้าตวัดทุบก็ตวัดเข้านะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาใช้แปรงอันเล็กนิดนึงนะคะใช้สีน้ำตาลกับสีน้ำตาลสีน้ำตาลกับสีน้ำตาลเข้ม เอาหนึ่งประมาณ1 ใน 3 เราก็จะได้ตาที่สวยหวานขึ้นแล้วนะคะ ก็เกลี่ยให้มันดู smooth ให้มันเชื่อมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ ทาข้างล่างใต้ตา ใช้สีน้ำตาลสีส้ม ก็จะทำให้ตาดูโตขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้สีดำนะคะ ทาที่เปลือกตานิดนึง ตอนนี้ก็คือใครไม่มีกิจกรรมแล้วก็อาจจะได้แต่งหน้าอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ แก้เครียดไปเพราะตอนนี้คนก็กลัวโควิดเนาะ เดี๋ยว โควิดมา อันตรายนะคะ ก็อยู่บ้านก็เครียดอะไรเงี้ย ก็มาแต่งหน้าเล่นอะไรเล่นอะไรเงี้ยหากิจกรรมอะไรเล่น อ่านหนังสือ เล่นเฟซไปดูการ์ตูนดูซีรีส์กันไปเนาะใครอยู่บ้านใครทำงานก็ทำไป แต่นี่คนจะบ่นว่าอ้วนเพราะว่าอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมก็กินกันอย่างเดียวสั่งสั่งกินไลมงไลเมนมีเนาะ ใช้ดินสอเขียนก่อน เบาๆนะคะ นิดๆแค่สะกิดสะกิดแค่แตะๆพอ เดี๋ยวมันจะคมมันจะเข้มมากมันจะดูแก่ไป แล้วก็มาปัดแก้มค่ะ แล้วก็สวยขึ้นแล้วจากเมื่อกี้เป็นหน้าผีนะคะเดี๋ยวเราก็จะสวยขึ้นแล้ว แล้วก็เราก็มาดู shading ให้ไรแล้วโอเคไหมแล้วไม่โอเคแล้วก็ ใช้ก็มาเก็บงานเอาอีกทีหนึ่งนะคะหน้ายังไม่เรียวพอเราก็จัดไปนะคะเก็บงาน แล้วก็ทาลิปสติกนะคะ เห็นไหมแล้วก็สวยแล้วเห็นไหมสวยแบบซอฟ หน้าไม่เยอะนะคะ แก้มก็ชมพูเรื่อยๆแต่ไม่แสงมันไม่ค่อยเห็นนะแต่มันชมพูก็ชมพูอยู่นะ ตูดลิงเลยทีเนี้ย ต้องปัดกล้องมันปรับเองเนาะ เห็นละ นะคะปาดแล้วก็แค่นี้พอแล้วก็จากได้วาวาก็เติมตัวนี้ไปวาวานะคะ เนี่ยนะคะวาวแล้วนะคะแค่นี้แหละทีนี้เราก็ไปเดินช้อปปิ้งได้แล้วนะคะแต่ใครจะไปเดินช้อปปิ้งช่วงนี้ก็ให้ระวังตัวนิดนึงนะคะช้อปปิ้งอย่างมีสติแม้ต้องปิดหน้าต้องปิดปากหน้าต้องปิดหน้าแอลกอฮอล์ก็ควรมีใช้ตลอดปั๊มตลอดเข้าร้านไหนก็ปั๊มแอลกอฮอล์ใส่ใส่ใส่แล้วก็กลับมาบ้านค่อยบำรุงมือเอานะคะแล้วก็มาล้างแล้วบำรุงมือเอาเนาะ ก็ ช้อปปิ้งช่วงโควิดก็ต้องช้อปปิ้งอย่างมีสตินะคะวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ